ตุ้มเราก็ดักไปเจ็ดลูกนะครับผมท่านผู้ชม ครับ เราก็เข้ามาอยู่ที่หกหกลูก เนาะ อันนี้ตกตัวครับ อันนี้ตัวใหญ่ เราเข้ามาที่หกลูกครับลูกนี้ไม่โดนนะเหยื่อ เหยื่อที่ผมใช้ ผมจะเทให้ดูแจ้งจ้งเลยแจ้งแจ้งเลยนะครับเพราะว่า ผมใช้อะไร เพราะว่าผมก็บอกแล้วว่าในคลิปว่าผมใช้นี่ แต่เขายังถามว่าพี่ใช้เหยื่ออะไร ผมจะถามพี่ว่าพี่ได้ดูจบคลิปไหมครับ <laughs> เนี่ยครับหัวปลาเนาะ หัวปลาเดี๋ยวจะเปิดต้นคลิปเลยวันนี้หัวปลาครับเหยื่อที่ใช้เนาะแล้วก็เข้านี่แหละครับหกตุ้ม ทั้งนั้นเลยเนี่ยครับเข้าเนี่ย เนี่ย เนี่ยเข้าทั้งหมดครับตรงเนี้ย เนี่ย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  เกือบเข้าทุกลูกครับพูดง่ายๆอ่ะ นี่ตุ้มสุดท้ายเนี่ยไม่เข้าครับจมน้ำดีแล้วที่ไม่เข้าครับ อ่ะโอเคครับผมก็ เดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านกันครับผมกับเทปอะไรให้ดูครับผมไป ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ตุ้มปลาไหลเราก็อยู่ในนี้แล้วครับผม บ่อนี้ครับผมคัดคัดแบบ ไม่ได้คัดครับ พยายามที่สุดแล้วครับ แล้วมันจะมืดมืดเลยจนมืดเลยทุกคน เพื่อจะหาที่ดักให้ได้ครับแต่มันก็มืดสุดท้ายมันก็มืดครับ ดักได้น้อยครับผมเจ็ดอันเอง ไอ้สี่อันหมายนี้สี่ อีกหมายหนึ่ง จะมีหรือเปล่าด้วยตัวเนี่ย โธ่ เอา ว่าจะปิงซะเยอะๆเอาเถอะเฮ้ย แม่ขาบอกว่า เอาใสแบบ กลางแกงนะ ทุกคน นี่ไง ประมาณไซส์นี้แหละครับว่า เนี่ยไซส์เนี้ย ประมาณไซส์เนี้ยนะ แต่ว่า อะไรวะ ไม่ต้องเอาไซส์แบบวันนั้นนะเขาว่านะวันนั้นใหญ่เกินครับผม มันใหญ่ไปเขาว่าทำอันนี้ทำ แกงขายลำบากเขาว่า อ่ะครับผม ไปไปไปข้างหน้าครับผม ตามมันครับผมไป นี่ครับอยู่ข้างหน้านี่แหละ ตรงหน้าเนี่ย เดินลำบากลำบาก ลงลำบากลำบาก หัวจมไปแล้วจะเข้าป่ะยังไม่รู้เลยทุกคน มันเรียบรีบรีบมั่วๆแล้ว โถ่เอ้ย อุ้ยจะล้ม เขาเป็นแค้วเลย อ้าว เขาครับ แต่มัน สีไปแล้วสองเลย ใช่ปะ โอ้โหมันสีไปสองเลย มันสีแง่เก๊กไปแล้ว ตุย ทุกคนมันตุย ว้าย อะไรวะ ตุยได้ไงวะ หรือจมน้ำก็เมื่อกี้มันอากาศก็จะจมนะ มันนะ โอ้ย หายไหม ไม่หายก็ดันแล้ววะอันเนี้ย ขอตั้งให้ดีๆก่อนนะ เดี๋ยวไปเอาข้างในอันนึง โอ้ยไม่ดันว่ะ เอ้ย ดักกันลำบากกันเนาะ เฮ้ยดันดันอยู่นะทุกคน นั่นไง อ้าวโธ่ ไปไปหนึ่งตัว ใช่ไหม หนึ่งแต้ม โอ้ ไปครับ ข้างในอันหนึ่ง บ่อสวยฮะแต่ว่าเราดักเข้าดัก เข้าทำการดักไม่ได้ มันชันผมก็จะเอาตรงมุมนู้นนะ กะมุมบ่อซี่มุมนะ มันไม่ไหวครับทุกคน มาซ้ำบ่อเดิมแล้วมัน ดักไม่ได้ เฮ้ยวันนั้นผมได้ตัวใหญ่ๆทางนั้นเลยนะที่เนี้ย ทำไมวันนี้ได้ตัวน้อย ที่เดิมเลยสองอันเนี่ยปากท่อ ดูดิ ฮัลโหล ว้าเงียบอุ้ยโดนอยู่ทุกคน ตัวไม่ใหญ่ อะไรวะ โอ้โห มัน มันเล็กไปเปล่าวะเนี่ย สี่อันเนี้ย ตังผมสองโลเนี่ยผมได้สองขีดอย่างเนี้ย <laughs> จะตายอะดูเนี่ย ไปครับผมต่ออีกสามอันครับผม ผมมาต่อที่สามอันครับผม จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่เรารู้เราดักแล้ว วางบนหินด้วย นี่ของแท้ครับผม <laughs> วางไม่ได้ วางบนหินเลยผมอะอย่าทำนะผมนะทุกคน เนี่ยเหยียบหินมั่งอะไรมั่งเนี่ยอยู่เลย <laughs> ได้ก็ฟุกจัดแล้ววะ เออ ได้ก็ฟุกแล้ววะ เออ แกะ ได้ก็ฟุกแล้วเว้ย เอาได้อยู่โอ้ตัวใหญ่ด้วยนี่ ได้อยู่ตัวใหญ่ด้วยโอ้ต่อไม้มั่งเลยมั่ง เดินนี่ โอ้ยฟาจะดักได้แต่ละอันนะ จะเย็นนั่นแหละ นี่ เรียบร้อยครับ คนมาอีกหนึ่ง นี่เข้าทุกอันแล้วนะอุ้ย เดี๋ยวดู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 งาดูงาดันนี่ ดูไส้ดัน นี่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 เห็นไหม เห็นไหม สามมันเนี่ยบ่อเนี้ย เอา เข้ามา ห้าอันแล้วอันเนี้ย นี่ก็เข้า โอ้โห คน เป็นไง นี่ดูบนรถก็มีหนูนะครับผมพวงเบลเลอร์เลยนนมา เห็นไหม บอกเลย <laughs> นี่ เอา หนูก็มีนะ คน เฮ้ยปลาไหลเยอะมากเนี่ยผมแวกบ่อเนี้ย แล้วผมก็ หยุดเลยนะทุกคน อัน สุดท้ายตรงนู้นอะ ผมก็แวกแวกแวกสักปุ๊บทีเนี้ย ปิ่งมันเกาะเกาะแขนผมเกาะแขนเสื้อผมเลยหยุดเลยผมไม่เอาแล้วผมก็อยากกระแย่งทุกคน ผมเข้ามาดักข้างในนี้ก่อนไงผมมาซ้ำบ่อเดิมไง ก็เลยไล่เข้าไปปุ๊บทีนี้เอ้ยมันได้น้อยไปก็เลยดักแวกแวกหน่อยผมทีเนี้ยปิงมันเกาะตรงแขนตรงเนี้ย แบบว่าเกาะแขนเสื้อข้างนอกผมหยุดเลย ผมอยากแย่งผมทุกคน เอาละครับ จะอยู่หรือจะไปว้าย โอ้โหน้ำขึ้นหรือไงวะ มิดเลยล่ะตายไปแล้วมั้ง ติดก็ตายแล้วเนี่ยคนดูดิ มีไหม ว่ามีอะไรเลย มีแต่ลูกปิง มีแต่ลูกปิงนะทุกคน ไม่มีอะไรเลย เอาเฮ้อ ไม่เข้าอันเดียวครับทุกคน จะเหลือเข้าหมดวันนี้ อย่างมัน มันมากมาก ไปครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานของตุ้มอะไรกัน ไปดูเดี๋ยวไปดูที่บ้านแต่จะให้ดูตรงนี้ก่อน ผมมาดูผลงานครับผมที่ได้เราตุ้มนี้ไม่เข้าตุ้มเดียวหกเจ็ดตุ้มนะครับ ตุ้มแรกสองตัว ตัวกำลังสวย นี่แหละแม่ค้าสั่งเราแบบนี้ ตัวสองตัวกันหน่อย นี่ ตุ้มที่สาม ตัวเดียว ตัวไม่ใหญ่วันนี้
อืม
ได้อยู่
นี่ผมก็เอามันใช่ไหม
เออร้าน ร้านค้าสั่งแบบนี้ไง ร้านอาหารสั่งอันนี้อันเนี้ย ตายหมดสองเลย
จะได้
อืม
อืม
เป็นเพราะอะไรไม่รู้
ตัวติ๊ด
อืมเข้ามาใช่เลยจมน้ำด้วยแล้วมั้ง
ตัวไม่ง่าย
ต้องวันนะต้องวันนั้นที่หนู
เนี่ยตัวนี้ตัวสวยตัวบัวที่ว่าได้นั่น
ต้อง
นี่
อืมถ้ารุ่นเหนือก็ดี
รุ่นนี้แม่ค้าไม่เอาอีกแม่ค้าบอกรุ่นนี้ เนี่ยรุ่นอย่างเงี้ย
อืม
ร้านอาหารอะปลาไข่เงี้ยบอกได้ฟ้าบอกงี้ไม่ได้เลยเลยเขาบอกตัวใหญ่เกินเขาบอก
มาอ่ะ
โอเคก็ฝากกดไลค์กดกดแชร์กด subscribe นะครับผม ไป แล้วเดี๋ยวก็